อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่น กับความทรงจำนึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉันต้องเผชิญความไหวสั่นภายในใจ กลัวการที่เราไกลกัน กลัวว่าใจจะเปลี่ยนผัน ไป ฝน พรำเปรียบเหมือนครั้งฉันพบเธอ แววตาของเธอยังคงติด ตรึงในใจไม่ลืมรักเรายังไม่เก่าลงใช่ไหมหรือการเวลาหมุน ไป เปลี่ยนใจเธอเป็นอีกดวง เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา หยาดน้ำค้างในยามเช้า กับลมหนาวจับใจสายลมโชยอ่อนพัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอที เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา การเวลาทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกลแต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหว เมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา เมื่อเขามองดูเธอที่ไรน้ำตามันยัง ไหล ออกมา
เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไอดอลเลยอ่ะไอดอลเลยพี่สวัสดีครับพี่โอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่
โอ้
มันเป็นที่กลับหรือที่หัวเราหัวใกล้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่ครับ
สวัสดี
Cocktail เมื่อกี้
อ่
Cocktail
เพลงเธอนะครับผมยอดวิวนี่ตอนนี้นี่
า
เขาบอกว่านี่ล่าสุดอัปเดต
ร้อย ร้อยล้านแล้วครับพี่
ครับผม
ร้อย ร้อยหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสองวิวจ้ะ
โอ้โห
เอาละ
นี่ล่าสุดตอนนี้
เอาละเอียดเลยครับโอเคครับ
แต่เขาไม่ใช่มีแค่เพลงนี้นะเขามีหลายเพลง
ครับ
เพลงคู่ชีวิตตอนนี้ก็ สามสิบเอ็ด ล้านวิวคุกเข่า
โอ้โห
ห้าสิบเก้า ล้านวิว เพลงนี้ก็ชอบมากเลยกรีดข้อมือตลอดเลยเพลงนี้แล้วเธอทำให้ฉันเสียใจ
เออ ครับ
เจ็ดสิบ ล้านวิว แล้วก็นี่ล่าสุดเพลงนี้
ครับ
อย่างที่บอก
เลิศมากใช่แต่แต่โอมโอมจบปริญญาตรีสองใบใช่ไหมคะ
ร้อยล้านโอ้ยชอบอ่ะ
ครับ
มีที่ไหนบ้าง
โอมจบเอ่อ
สาขาไหน
เดี๋ยวก่อนนะครับ
พี่คะพี่จบจริงหรือเปล่าคะ
มันช้าไปใช่ไหมโอมมันช้าไปหรือยังไง
สมองยังไม่รันเลยครับตอนนี้ จบเอ่อรัฐศาสตร์ครับ เอกการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้
ครับ
เฮ้ย
แล้วอีกใบหนึ่งล่ะคะ
แล้วก็จบนิติศาสตร์เอ่อเอกกฎหมายเอ่อเอกกฎหมายปกครองนะครับ
ครับ
พี่ไม่น่าร้องเพลงเธอได้
จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับผม
เอ
เลยอ่ะ
เออแล้ว
ไม่น่าแต่งเพลงนี้
อ
แล้วแล้วเราไม่คิดจะไปทำงานด้านที่เราจบมาเหรอคะ
ได้
จริงตอนแรกก็ไปต่อโทเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เสร็จโทแล้วเรียบร้อยกลับมากะว่าจะเป็นอาจารย์
ครับ
ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่ตอนนั้นผมเป็นอาจารย์อยู่ที่นิด้าครับ
อ๋อตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ด้วย
ครับ
ค่ะอืม
อ่าเป็นอาจารย์ผู้ช่วยอยู่ที่นิด้าอยู่คณะนิติอ่าคณะนิติศาสตร์
ครับ
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นไปทำไปทำโทกฎหมายจีนที่มอปักกิ่ง กลับมาที่นี่แล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นอาจารย์ต่อจนกระทั่งชีวิตมันเลี้ยวอะครับ
โอ้โห เดี๋ยว
ครับ
มาเป็นนัก
มาเลย
เออ
แล้วก็เลี้ยวไป
มา
ร้อง
เรื่อยๆเลยครับ
เป็นนักร้องแทน
แล้วมันเป็นนักร้องได้ยังไงอะคะ
เลี้ยว เลี้ยวมาดีมากเลยอะพี่
จากอาจารย์อะเออ
เออ
จริงๆผมว่ามันก็ศาสตร์เดียวกันนะครับมันเป็นเรื่องของการสื่อสาร
ครับ
อือ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นก็คือคิดว่าตอนนั้นยังอายุน้อยกว่านี้เยอะครับ
หือ
แล้วก็คิดว่ามีโอกาสยื่นมาพอดี
ฮะ
อืม
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันคงจะดีถ้าเราได้ออกไปเห็นโลกสักนิดนึงว่าข้างนอกเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับแต่รู้หรือไม่ครับว่าวง
อืม
Cocktail เนี่ยตอนเล่นคอนเสิร์ตเอ่อคอนเสิร์ตสดครั้งแรกเนี่ย
คอนเสิร์ตไหมคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตสดครั้งแรกเนี่ยคือแบบว่าเละมากเล่นไม่ได้เรื่องเลย
เออ เอ้าไปว่าเขางั้นทำไมอะ
ก็คนในเน็ตเขาว่ากันบอกเฮ้ยวงนี้นักร้องนำอะไรวะร้องอะไรวะ
จริงเหรอ
อ่า
อธิบายเลย
ขนาด
จริงเห
อธิบาย
นั้นเลยเหรอหรือยังไง
รอคะ
ก็มีครับผมว่าจริงๆเราเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ๆ เป็น
ค่ะ
ครับ
วงอินดี้ทำกันเองเล่นกันเอง บางทีพอเรามาเจอสถานการณ์ที่มันไม่เหมือนกัน พอเราต้องไปเล่นสด
เออ
เราไม่จริง
ครับ
ๆ มันก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า ไม่เล่นกันไม่เป็นแต่เราไม่รู้จะ
ครับ
handle เวทียังไงครับ ขึ้นไปเหมือนว่าโอเค
อืม
คนดูยืนดูเรียงโชว์ยังไงเรียงเพลงยังไง
ครับ
พอคนดูเขารู้สึกว่าเขาไม่สนุกเพราะทุกอย่างมันตะกุกตะกักมันก็
ครับ
ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์
เมื่อกี้เรานั่งฟังเพลงของ
เรื่อง
Cocktail ที่ต้องบอกเลยว่ามันไพเราะและไม่ใช่แค่เพลงนี้เพลงเดียว
ครับ
หลายเพลงที่ติดอันดับใน YouTube แบบหลายสิบล้านวิวด้วยกัน
ใช่นี่แจ็คนี่แบบโอ้โห
นี่ไงนี่
คอนเสิร์ตใหญ่ของ Cocktail ในวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ต้องบอกว่าโซเอาบัตรขายหมดเกลี้ยงแล้วนะครับคุณผู้ชม
เฮ้ยนี่แจ็คอดดิ
นะ Cocktail
แจ็คอดดูดิ
หมดสิ
อยากไปพี่ขอได้ไหมขอเป็น staff ข้างหลังก็ได้อะ
อ่าถ้ามาก็ว่ากัน
นะ
โอเคครับ
ให้ฝากหน่อยดีกว่า
แต่แต่ขอขอบอกอีกทีหนึ่งนะฮะว่า
ฝากหน่อยค่ะ
Cocktail The Heartless Live วันเสาร์ที่ สิบสาม มิถุนายนนี้
ครับ
ค่ะ
ที่เมืองไทย จี เอ็ม เอ็ม Live House at Central World ชั้น แปด ตั้งแต่ หกโมงเย็นเป็นต้นไป บัตรหมดแล้ว แต่คุณมีอะไรจะบอกครับ
ก็จริงๆสำหรับคนที่ซื้อบัตรแล้วนะครับคอนเสิร์ตยาว สอง ชั่วโมงครึ่งแล้วเป็นบัตรยืนล้วน ผมเองก็อยากให้ทุกคนเตรียมร่างกายให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าผมเราอยู่ด้วยกัน สอง ชั่วโมงเต็ม ถ้าเกิดว่าแรงหมดไปก่อนคงไม่สนุก
อ่า
ครับผม
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
กด
โอ๊ต
กด กด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด